เอาสวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องสุทธิวัฒน์ทุกท่านนะครับมื้อนี้ พาพี่พี่น้องนะครับ เปิดราคางัวงาม งัวเลี้ยงหน้าคอกนะครับ ประกันท้องนะครับ สำหรับท่านใดที่ตามหางัวไปเลี้ยงประกันท้องครับเด้อ นะครับ พิกัดนะครับ บ้านนากระแซงหมู่13นะครับตำบลนากระแซงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้นะครับ งัวทองนะครับประกันทอง นะครับแม่ใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวพาพี่พี่น้องนะครับไปชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อนะครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อไม่มีตัวใดถือใจเขาจะได้ เลือกซื้อเลือกหากันไปนะครับไปเลี้ยงนะครับ สวัสดีครับพ่อครับนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ประกันท้องนะครับเบื้องตัวแรกแหกหมานนะครับ พริกแดงนะครับ SK 581นะครับตัวนี้ ท้องกี่เดือนละพ่อแม่นี่
เดือนที่หาแล้วครับ
เดือนที่หานะครับ เอาแม่ใหญ่ๆนะครับเบิ้งลำโตเหนือหนังสีสัน
แดง
หน้าตา
ตัวนี้
เป็นงัวมะเขาบ่พ่อ
เปิดมาเขาครับลูกสองในท้องมาเขาอะไรจัง
ลูกที่สองค่าทองนะครับตัวนี้
เนื้อหนังดีครับ
หนังหนาซาใหญ่
วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ 69live.com แอปนี้มี stream สาวสวย ทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำ สามารถเข้าไปคุยหรือเลือกสรรได้ตามใจชอบ เพียงแค่สมัครแอปเท่านั้น รออะไรอ่ะ สมัครเลย ดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีด้วยนะครับ 69live.com หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่
โคตรดี
นี่ครับขาแข็งครับกินหญ้าเก่ง
ครับ
ลูกที่สองนะครับสูงเมตร45ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ15 16
45 46นะครับเดี๋ยวเบิ่งช่วงท้ายให้บัดนี้ นะครับตัวนี้ประกันทองครับเด้อไผมักงัวทองนะครับท้าย เครื่องดำๆนี่ครับกกหาง ครับ งัวมักเขา ครับหน้าตาขาแข็งตัวนี้ตัวทองเรียบร้อยประกันท้องเบื้องพ่วงหางดี
ตัวทองครับ ท้องหางดีผมมีตำหนิครับ
นะครับเต่านมงามนะพ่อเนาะ
เต้านมซีงาม
เต่านมสีหัวนี่ครับ
งาม
แม่นี่เปิดราคาไปหลายแน่นอนครับ
เปิดไว้55,000ครับ ครับ
55นี่ครับฟังบ่ผิด
ต่อเลยก้อนละ
ไผโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ55แม่ใหญ่ๆนี่ครับ เป็นงัวมาเขาซื่อๆนี่ครับหน้าตาเพิ่น
โบดดีหูดำดี
หูดำ
ครับ
ปากงามนะครับปากเพิ่นนี่ครับแน่บางอีละ นี่ครับนิสัยดี
ครับนิสัยดีเสื่องดีอยู่
นิสัยดีนะครับหน้าตาขาแข็งเล็บเพิ่นนะครับเอาเบิ่งเอา ไม่มีตำหนินี่ครับตัวนี้55ต่อรองได้อีก นี่ครับ
กันส่งฟรีครับภาคอีสาน
ถือกันส่งฟรีภาคอีสานเพราะว่าปาดนะครับ ราคาเบาๆตัวนี้ต่อรองได้อีกท้อง5
ย่าง
เดือนพุ่นย่างมาทางพุ่นนี่ละจังหน่อย พอดีอัน
เสื่องแห้งทุ่นแห้ง
อ้าวแดดออกแล้ว <laughs> เดี๋ยวคึมเดี๋ยวแดดครับ นี่ครับ
แห้งทุ่นแห้ง
เบื้องแดงคักขนาดเลยสีสันมันเอา
แดงดีครับที่นี่
นี่ครับแดงแห้ง หนา เลิกดีนี่ครับความหนาความหยังเพิ่น ครับหน้าตาเพิ่น ชัดๆน้ำกัน บางหันแดดบ่ออกบัดนี้แดดออกแจ่มเลยบัดนี้ <laughs> แดงแห้งขนาดเลย
เลิกดีมึนดีอ่างดี
เมื่อนดีนะครับคอขาคอหยัง ครับสันหลังเพิ่นเบิ่งเอานะครับ
ครับเปดี
เป ไม่แป้น
ต้องเขาเดือนที่หา
ครับผมนี่ครับ55
ครับ
ต่อรองได้นะครับ
ครับผม
ถือกันส่งฟรีภาคอีสาน
ฝากอีซี่
ภาคอีสาน
การส่งที่ครับ
<laughs> ไปอีหลาไปพักผ่อนไปมันแดดร้อนหากิน
กินนะ
หญ้ากินยูทะนะครับผุนเบิ่งเอาความอ้างเพิ่น
เสื่องในจังหน่อย
หางลากพื้นเลยล่ะหางเพิ่น ผุนโอ้ยคักขนาดเลยแม่นี่ พอเลี้ยงอีกแม่นึงนะครับตัวนี้ไปงะไปตามหางัวทองอยู่นี่
ราคาเกษตรกรเลย
เกษตรกรจับใบได้
ครับ
จับไปเลี้ยงเลยนี่แม่ใหญ่ๆ หาบ่ค่อยพอปานใดใหญ่ๆแนวนี้55นี่ครับไปอีหลาไปนี่ครับ เอาแม่นั่นจะเพิ่งลงอีหละไอ้เพิ่งลง นี่ครับแม่นี่คือกัน แม่นี่กับประกันท้องคือกัน นี่ครับแม่บักใหญ่ๆ โอ้นี่ครับ ทางพี่อีกละนี่ครับหน้าตาเพิ่น ยกดีขนาดเลยครับหน้าตา เอิกขาแข้งเล็บนี่ครับตัวนี้ นี่ครับหน้าตา แม่นี่ ท้อง นี่ครับ มาทาดอนี่ครับตัวนี้กับตัวท้องเรียบร้อย
ครบเครื่องเลยตัวนี้
เครื่องดำพ่วงหางยาวนี่ครับ
เต็มสูตรเลย
เต็มสูตรเลยสูงกับเมตร48พุ่นละ
ครับ
ใหญ่ยาว
ตัวกับพงแนวว่าท่านอันนี้
บ่ได้อาบน้ำ
ก็ได้เจ็ด
<laughs> นี่ครับเปื้อนขี่เนี่ยจังหน่อยนี่ครับ
งานใหม่ ครับ
โอ้นี่ครับล่ำเงา
น้ำมืดตึ๊ด
ๆหนาดีนี่ครับพ่วงหางมึงเอาเครื่องดำๆนี่ครับ ลูกที่ใดพอในสองตัวนี้
ลูกแรกครับสาวทองแรก
สาวท้องแรกนะครับมาทาดอนะครับใบหลอดครบนะครับท้อง ตัวท้องเรียบร้อย
ตัวทองแล้วครับ
3 เดือน
3 เดือนต่อเดือนที่3ครับ
กว่าๆ ครับผมเขาเดือน3นะครับใหญ่เง่าขาแข็งใหญ่ดี นี่ครับท่านไหนที่ตามหางัวโบดอยู่ที่ถามหากับผมเมื่อเช้านี้นี่ครับ งัวโบดตัวนี้ครับที่เด็ดอีกตัวหนึ่งนี่ครับประกันท้อง นี่ครับเปิดราคาไว้หลายปานใดพอแม่นี่
เปิดไว้66,000ครับ
66นี่ครับแม่นี่ สูงยาวเข้าดีนี่ครับนิ่งไว้อีหลายนิ่งไว้ นี่ครับ นี่ครับลำตัวเนื้อหนังสีสัน น้ำอาบจังหน่อย
อาบน้ำอาบขึ้นหน่อย
<laughs> ขาแข็งนี่ครับบื้อเรื่องเพื่อน
ขาแข็งเล็บดีเล็บงาม
ครับเล็บดีนี่ครับเล็บเพื่อน
เล็บงาม
มุมจังหน่อยนี่ครับ
เล็บม้วนงามเลย
เล็บมุ่นงาม นิ่งไว้นี่ครับเล็บเพิ่นเล็บดี เล็บหน้าตาดีนี่ครับ66นะพ่อเนาะ
ครับ
66,000 บาทนะครับเครื่องดำๆต่อรองได้อีกนี่ครับ
ครับราคาเกษตรกรเลยละ ครับ
นี่ครับ
บดเต็มเครื่อง
ยกดีขนาดเลยนี่ครับบ่ต้องจัดท่ายากนะครับยืนงาม ครับหน้าตา
บดดีหูดีบดได้ดีเลย
นี่ครับนี่ครับ ลำโตดีครับเด้อนี่ครับลำโตเพิ่นนี่ครับ ตะนอกงามนะครับลำโตยาว เครื่องดำๆนะครับ ตูดเป็นตูดเพื่อนนะครับตูดเพิ่น นี่ครับตูดเพิ่นนะครับ ครับ
หลังเปครับเรียบเสียบ
หลังเปเลดเซฟเพื่อนกันครับหลังมันแผ่นหลัง
โบด
นี่ครับ
เต็มสัน
นี่ละเบิ้งน้ำกันคักๆ ปูน ขึ้นไปโชว์หุ่นอีกปูน
ครับโซ่หุ่นเลย
ใหญ่เงาขนาดเลยโอ้ยืนนิ่งๆไว้นี่ละหุ่น โอ้ยหุ่นคักๆเอาอยากโซ่อีกเทิง หุ่นก็ยืน <laughs> เดี๋ยวหน้าตาเพิ่น แดดแจ่มละบัดนี้อบอุ่น <laughs> อบอุ่นร่างกายนะครับขาแข็งเรียบเพิ่นนะครับเบิ่งเอา นี่ยืนไว้ หิวน้ำบ่ฮะ <laughs> เปิดไป66ครับแม่นี่นี่ครับต่อรองเอา นี่ครับท่านไหนที่มักงัวโบดนะครับตัวนี้ที่เด็ดบ่ผิดหวัง ครับแม่นี่
สุดยอดเลยเหรอแม่นเด็ก
สุดยอดเลย
งามทุก กรณีเครื่องดำปิด
เครื่องดำ นมงามแข้งขาดี
ครับ นมสี
พ่วงหางยาวอีกเครื่องดำโอ้มันมีตำหนิอย่างงามงามครับตัวนี้ พอเลี้ยงอีกแม่หนึ่งนะครับราคาก็ถือว่าเกษตรกรจับต้องได้นะครับ
ครับผม
เอาไปเบิ่งอีก ตัวใดอีกว่า
ยัง
แม่สาว
แม่สาวครับ
เดี๋ยวไปชมแม่สาวนำกันแม่สาวน้อยนะครับ แม่สาวน้อย F1 คนว่านี่ครับเดี๋ยวไปชมนำกันต่อ นี่ครับ เอาเบิ่งหมอรูปรอนี่ก่อนนะครับพ่อพันธุ์ แต่ว่า ขายไปแล้วเพิ่นว่า <laughs> ตัวนี้ทายฝากพี่ฝากน้องนะครับตัวนี้ขายไปแล้วพ่อพันธุ์เฮา นี่ครับหน้าตา ลูก KF31 เนาะ นี่ครับตัวนี้ลูกไส้ KF31 ขายไปแล้วนะครับ ทายฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับท่านใดติดตามหาพ่อพันธุ์แต่เพิ่นขายไปแล้วเด้อครับเด้อทาย งามๆเบิ่งน้ำกันนะครับตัวนี้ใหญ่ยาว งัวกับประมาณปีเนี่ยแหละครับตัวนี้ขายไปเรียบร้อยแล้ว นี่ครับถ่ายเพิ่น เบิ่งไข่เบิ่งถ่ายนะครับ ลูกชาย KF31 นะครับตัวนี้ หนาตึดเลย นะครับบักละ ย่างออกไปแน่บักละนะครับ หนาแห้ง รูปรอ กินข้าวโพดแห้งก่อน กรอบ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 เลย ผ่าสาว F1 อยู่ครับนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สูงประมาณ เมตร 35บวกครับตัวนี้นะครับ ลูกไส้ KF31 นะครับกินแบบธรรมชาติ หนาดีนะครับหนังนั้นหนาแล้วก็เงาวดีสีก็แดงดีนะครับเข้ม คอมันพอดีเป็นอยู่ห่มพอดี นะครับหน้าตา มาแล้วแม่สาวน้อย เดี๋ยวไปเบิ่งแม่สาวน้อยน้ำกันนะครับ นี่ครับแม่สาวน้อยมาแล้วนะครับ ลูกสาวพ่อได้ครับตัวนี้
CY133
CY133 นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปชมน้ำกัน คอขาดีครับตัวนี้คอขาดำเครื่องดำ นะครับเดี๋ยวไปชมน้ำกันยืนดีเลย ครับ CY133 F1 ครับตัวนี้ CY133 หัว F1 นะครับถ่ายสูงกับประมาณเมตร33ประมาณนะครับเด้อ นะครับ F1 นะครับตัวนี้นะครับ CY133 ครับตัวนี้ถ่ายเครื่องดำพ่วงหางก็ดี นะครับไปแล้วนะครับเขาห่ม นะครับถ่ายเพื่อน เครื่องดำดำ นี่ย่างมาแดดแล้ว นะครับเนาะ ใส่เมาไว้นะครับตัวนี้ วัว F1 นะครับยืนไว้อะไรยืนไว้ นี่ละ ใส่เมาไว้ <laughs> นะครับเอา เดี๋ยวย่างเบิ่งไกลๆเอาก็ได้พอดีปล่อยเมาเพิ่นนะครับ ตัวทองขวานี่ตัวซ้ายมือนี่บ่ได้แบ่งครับเด้อ นะครับ F1 นะครับตัวนี้เครื่องดำ นะครับอายุหลายปานใดนะผมจักเดือนนะ
10 เดือนครับ
10 เดือนพอดีนะครับแม่นี่เปิดราคาไปหลายปานใดครับผม
เปิดไว้54ครับ
54
F1
F1 ครับ 54,000 บาท
ครบเครื่อง
นะครับครบเครื่อง ขาแข้งนะครับหน้าตา
สูง139 50
นะครับ ลำตัวอีกด้านหนึ่งเพื่อนนะครับยาวดี
54ครับ
54ครับนะครับตัวนี้แม่นี่ นะครับ เมาอย่างดีเลยนะครับหน้าตา54นะครับ หรือเรื่องเพื่อน ลูกสาว CY
133ครับ
133นะครับ
เรื่องบทบ่ต้องห่วง
โบดดีแฮะหัวโบดครับตัวนี้นะครับ
ครบเครื่อง
ครบเครื่องนะครับ หุ่นกินหญ้า
ครบเครื่อง 10 วันก็ได้ใบเพชรมา
ครับผม ตัวนี้ขายไปแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้ รอขนส่งนะครับ ทอง7 เดือน
ครับ
ตัวนี้นะครับ
เรื่อง6 ขวบ
KF 68 7 เดือนครับตัวนี้กำลังกินหญ้า รอขนส่งนี่ครับ หุ่นใหญ่แห้ง หุ่นตัวนี้ขายไปแล้วเด้อครับเด้อนี่ครับทอง7 เดือนตัวนี้นี่ครับ เอาเนี่ยแหละครับ เพื่อมีใครสนใจนะครับตัวนี้อีกแม่หนึ่ง นะครับ F1 นะครับตัวนี้นะครับ โอ้ยางมาเลยอีละนี่เบิ่งเอา ชัดๆนะครับตำหนิไม่มีนะพอเนาะ ไม่มีตำหนิอะไรนะครับหูกระบดหน้าตาดี เครื่องดำพ่วงหางยาวนะครับบือเรื่องแขขาแข็งดีงาม ครับหน้าตาเพื่อน นี่ เยี่ยมมานี่ <laughs> นี่ นี่ ชัดๆนี่ครับควบยาวของเพื่อนนี่ครับ นี่ เบิ่งอีกเทื่อ เอาชัดๆคักๆตั้มกันนี่แหละครับ นี่ครับสำหรับท่านใดติดตามหางัวไปเลี้ยงนะครับ เอามือนี้ก็ เต็มอิ่มอีกมือหนึ่งคลิปหนึ่งนะครับแม่ทองสองแม่แล้วก็แม่สาวหน่อย ตัวผู้พ่อพันธุ์เท่ากับขายไปแล้วนะพ่อเนาะ นี่ครับเอา ฝากเบอร์ติดต่อไปอีกในพ่อจักหน่อย
093
093
103
103
0226
0226นี่ครับ
ต่อหลวงนากระแส
พ่อรวยบัวงามนี่ครับ
ต่อหลวง
วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ 69live.com แอปนี้มี stream สาวสวย ทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำ สามารถเข้าไปคุยหรือเลือกสรรได้ตามใจชอบ เพียงแค่สมัครแอปเท่านั้น รออะไรอ่ะ สมัครเลย ดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีด้วยนะครับ 69live.com หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่
บัวงามนากระแสง
นากระแซงนะครับโทรมาเลยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้กระจากลา
ถือใจส่งพี่
ครับผมถึงใจส่งฟรีพอปะ คลิปนี้กระจากลากันเพียงสำเนียงนะพอเนาะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับขอบคุณครับ